อ่ะ ดูนะคะในเรื่องของกระเช้าสีดาที่เรา เรียนไปแล้วในเนื้อเรื่องนะคะเรียนไปแล้วแล้วก็เราสอบแล้วนะทีนี้ใน แบบฝึกหัดในการตอบคำถามเรายังไม่ทำนะคะในการตอบคำถามเรายังไม่ทำนักเรียนนะเปิดไปที่แบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองค่ะหน้าห้าสิบเอ็ด น้องดูหน้าห้าสิบเอ็ดนะคะ <coughs> ทุกคนเห็นไหมคะที่เขาบอกว่าให้วาดรูปพรายไม้พรายน้ำจากนิทานเรื่องกระเช้าสีดาเห็นไหมคะ อ่าอันนั้นดูไว้ก่อนครูให้ดูว่าเริ่มเริ่มจากหน้านี้
ทำ
สอบถามนิดนึงแบบฝึกหัดหน้าสิบมีใครยังไม่ทำบ้างคะ
ผมทำแล้วครับ
มีใครยังไม่ทำบ้างคะครูสอบถามก่อน มีไหมคะอภิสิทธิ์ทำยังคะแบบหัดหน้าห้าสิบ
แป๊บครับ
อ่าแบบหัดหน้าห้าสิบ ยังไม่ได้เตรียมเลยดูสิ มีไหมคะแจ้งครูก่อนนะคะเดี๋ยวเวลาครูเฉลยแล้วเธอมาบอกว่าไม่เสร็จทีมันไม่ได้นะ มีไหม มีใครไม่เสร็จบ้างคะหน้าห้าสิบนนนาทีเสร็จยังคะนนนาที
ยังไม่ได้ทำครับ เสร็จแล้วครับ
เอายัง
เสร็จแล้วครับแต่ยังไม่ได้ตรวจครับ
ครับใช่แล้ว
เสร็จแล้วครับ
ครูรู้แล้วว่าไม่ได้ตรวจทีแต่ว่าทีนี้สำหรับคนที่ยังไม่เสร็จหน้าห้าสิบนะคะให้ทำหน้าห้าสิบให้เสร็จในคาบนี้
ยังไม่ได้
นะคะให้ทำให้เสร็จในคาบนี้ทีนี้สำหรับคนที่เสร็จแล้วฟังครูนะคะสำหรับคนที่เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้าห้าสิบสาม เราจะตอบคำถามในเรื่องของกระเช้าสีดานะคะ ทุกคนเปิดไปหน้าห้าสิบสามสำหรับคนที่เสร็จนะคะคนไม่เสร็จทำหน้าห้าสิบไปตรงกลาง อ่ะหน้าห้าสิบสามทุกคน
เอาระบายเขา
อ่ะเจอหรือยังคะหน้าห้าสิบสาม ฟัง
เจอแล้วครับ
อ่ะเจอแล้วคราวนี้ฟังนะคะว่าเราต้องทำยังไงนะ
นี่
ข้อที่หนึ่ง นะคะ ให้เขียน ให้เขียนอะไร ให้เขียนการกระทำการทำดีของนักเรียนมาห้าข้อไหนใครไม่สามารถบอกได้บ้างคะว่าตัวเองทำดีอะไรบ้าง ใครไม่รู้เลยนึกไม่ออกเลยว่าผมทำอะไรบ้างที่เป็นความดี โมเดลโมเดลรู้ไหมตัวเองทำความดีอะไรบ้าง ฮะ
ไม่เคยทำครับความดี
<laughs> ไม่เคยทำความดีเลย
รู้นะโมเดลทำความดีอะไร
อ่ะเขียนให้ได้ห้าข้อนะความดีของเราอ่ะยกตัวอย่างยกตัวอย่างเช่นเอ่อช่วยแม่ล้างจานช่วยแม่กวาดขยะตั้งใจเรียนทิ้งขยะลงถังเลยได้หมดเลย นะคะหรือบอกว่าพูดจาสุภาพเรียบร้อยตั้งใจ
ตั้งใจเรียนนี่น่าจะไม่มีนะ
กู ทิ้งขยะลงถัง
ทิ้งขยะลงถังนะคะเออช่วยครูถือของช่วยแม่ซักผ้าเออนะคะเป็นเด็กดีของแม่ได้หมดค่ะนะเขียนมาสั้นๆสั้นๆนะคะเอาไว้ได้ห้าข้อ นะแต่ถ้าเกิดข้อนี้ใครเขียนไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวแสดงว่าต้องพิจารณาตัวเองแหละ อยู่ยังไงไม่มีความดีเลย นะคะอยู่ยังไงไม่มีความดีเลยนะอ้าวข้อนี้ผ่านไหมคะข้อนี้มีใครสงสัยไหม
เอาละบาย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะเอาไปข้อที่สองข้อที่สองเขาบอกว่าให้เราเนี่ยบอกลักษณะนิสัยที่ดีของเด็กหญิงขันทองอาจากในเรื่องที่ครูสอนไปแล้วเรื่องกระเช้าของนางสีดาเนี่ย ให้บอกว่านิสัยที่ดีของนางขันทองเอ่อเด็กหญิงขันทองเนี่ยเป็นอย่างไรมันมีอยู่แล้วในหนังสือใช่ไหมคะเขาบอกแล้วว่าเด็กหญิงขันทองเป็นคนมีนิสัยอย่างไรเขาบอกไปแล้วแล้วก็ถามต่ออีกว่านักเรียนตอบสองคำตอบนะ นักเรียนควรจะนำมาเป็นแบบอย่างหรือไม่อย่างไร สมมติบอกว่า ควรนำมาเป็นแบบอย่างแล้วปฏิบัติตามเพื่อเราจะได้อยู่กับเพื่อนในสังคมได้อย่างมีความสุขเออเราก็ตอบไปแบบนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนักเรียนต้องบอกก่อนว่าเด็กหญิงขันทองมีนิสัยอย่างไร ผ่านนะคะข้อนี้ทำได้ไหมนิสัยของเด็กหญิงขันทอง
จะได้ยังคะ
ปัญหาไหมคะข้อนี้
ปัดสีฟ้าเลยเนี่ยสีน้ำเงิน
ถ้าไม่มีไปดูข้อต่อไปค่ะ นิทานเรื่องกระเช้าสีดาเป็นตำนานบอกเล่าเกี่ยวกับพืชชนิดใด หาดูได้จากหนังสือ วรรณคดีหน้าที่สามสิบสอง หน้าสามสองเขาบอกไว้เลยว่าพืช ที่ชื่อว่ากระเช้าสีดาเนี่ยนี่นี่นี่ นะคะกระเช้าสีดานะคะในหน้าสามสองนักเรียนเปิดไปดูดิ เขาจะบอกไว้เลยว่าชื่อ กระเช้าสีดาเป็นไม้เถาเลื้อยรากมีเนื้อแข็งกิ่งยาวเรียวเป็นร่องเขาจะบอกเอาไว้วรรณคดีลำนำนะคะ นะวรรณคดีลำนำหน้าสามสอง นะคะใครที่ไม่เข้าใจข้อนี้ก็เปิดไปดูได้เลย อ่าทีนี้สุดท้ายค่ะ สุดท้ายเขาถามเธอว่าถามเธอว่าหากนักเรียนเนี่ยมีโอกาสที่จะเห็นพรายไม้กับพรายน้ำนักเรียนจะพูดคุยเรื่องอะไรกับพวกเขาเอาเอ่ยคะถ้าเอ่ยเจอพรายน้ำเอ่ยจะคุยอะไรกับเขาดีคะ
จะคุยบอกว่าขอให้สอบได้ที่หนึ่งค่ะ
เออ
จะขอ ไอโฟน สิบเอ็ด แล้วก็จะขอให้แบบรวยๆอะไรแบบนี้สวยๆเลย
เอยไม่คิดจะถามเรื่องของเขาเลยเหรอะคะ ฮะเขาไม่ได้ให้ขอเขาบอกว่าให้นักเอยอะถามเขาให้ถาม ให้ถามเขาไม่ใช่ให้ไปขอพรเนาะ เขาเข้าใจคำถามไหม นักเรียนจะพูดคุยเรื่องอะไรกับพวกเขาไม่ใช่ไปขอเอาสมมติเป็นครูอะ ถ้าครูเจอพรายไม้กับพรายน้ำครูก็จะถามเขาว่าเธอกินอะไรเป็นอาหารเธออยู่ที่ไหนแล้วเธอนอนยังไงล่ะเธออยู่กับใครล่ะเห็นไหมนี่สิ่งที่เราต้องถามจริงไหมนะคะหรือว่าเอยมีเอยไปถามเธอเคยเล่นไอโฟนไหมอย่างนี้เหรอ ใช่ไหมเออจะถามอย่างนี้เหรอคะพรายน้ำเธอเคย
หรือจะถามว่าแบบ
เธอเคยอยู่ในน้ำแล้วเธอเจออะไรบ้างอะไรเธอก็ถามได้อะนะเขาบอกว่า นักเรียนจะพูดคุยอะไรกับพวกเขาเพราะเหตุใดอ่ะข้อนี้มีใครสงสัยบ้าง มีใครสงสัยข้อนี้บ้าง
ไม่
คะข้อนี้ใครตอบยังไงก็ได้ค่ะไม่ผิดเพราะว่าถือว่าเป็นความคิดของเราตอบยังไงก็ได้
ครูแต่มันนึกไม่ออกว่าจะคุยเรื่องอะไรอ่ะ
ก็คิดไปสิว่าถ้าผมไปเจอพลายไม้กับพลายน้ำผมจะถามอะไรดีนะ นะคะผมจะถามเรื่องอะไรเขาดี นะคะถามเรื่องอะไรล่ะถามเขากินอะไร ถามเขานอนที่ไหน เขาอยู่กับใครในครอบครัวมีใครกี่คนก็ถามสิเห็นไหมถามได้เยอะแยะไป โมเดลนึกไม่ออกเหรอ ฮะ คิดไปตามค่ะ
ครูเคยเห็นเรือดำน้ำ
เออใช่พลายน้ำเธอเคยเห็นเรือดำน้ำจมลงไปไหม <laughs> ใช่ไหมก็ถามไปสินะคะมันเป็นเรื่องของเรานะเราจะถามไงก็ได้ถ้าถ้าเขียนมาแล้ว
เรือดำน้ำ
เจอพรายไม้กับพรายน้ำหนูจะถามเขาว่าผมจะถามเขาว่าเออนะคะถาม
ครูมีคนฝากมาถามเรื่อง
หน้าไหนครับ
อะไรนะ อ่ะใครมีปัญหาถามค่ะข้อหนึ่งถึงสี่หนึ่งสองสามสี่ ติดข้อไหนถามได้ค่ะ
หน้าไหนล่ะครู
อ้าว อธิบายมาตั้งนาน ยังไม่รู้จักหน้าเลย หน้าห้าสิบสามไหมคะ
ครูที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยข้อสี่ยากสุดแล้ว
เออเพราะว่าข้อสี่ง่ายนะถามอะไรก็ได้ไง ข้อสี่เป็นข้อที่เราต้องแสดงความคิดเห็นเราถามอะไรก็ได้ นะเจอพลายไม้พลายน้ำจะถามอะไรก็ได้ เธอมีแฟนหรือยัง เออไม่รู้จะถามอะไรดีนะคะ
แบบ
อืม
อยากอยากมีประเทศเป็นของตัวเอง
อ่าเอ่ยคะเอ่ยพูดมันมันไม่เข้ากับกระเช้าสีดาไหมคะ ฮะ เอยจะไปสร้างโลกของตัวเองใช่ไหมคะ
ต่างประเทศของเออแล้วประเทศชื่ออะไรอ่ะ
ไอ้น้ำเคยเจอเรือดำน้ำไหม
เออนั่นเธอก็เขียนไปสินะคะ
อ่าเกาหลีเหนือเกาหลีใต้เกาหลีกลาง
เนี่ย อยากให้ไปเกาหลีอะไร
เดี๋ยวเหลือเวลาที่จะหมดเวลาอีกสักประมาณสิบนาทีครูขอเฉลยหน้าห้าสิบนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ใครที่ไม่เสร็จหน้าห้าสิบทำหน้าห้าสิบให้เสร็จก่อนส่วนหน้า
หนูเหลืออีกสามข้อ
สาม
มีครับแต่ผมแก้ก่อนเฉลยนี่แต่ผมแก้ก่อนเฉลยบาง
ครูคิดไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณยังไม่
ข้อ
ครู
เฉลยเนี่ยได้
หนูเหลืออีกสาม
อ่ะทำเลยค่ะนะแล้วก็ พอทำหน้าสิบเสร็จแล้วมาทำหน้าห้าสิบสามนะคะ เดี๋ยวเหลือสิบนาทีครูขอเวลาเฉลยเพื่อจะกรอกคะแนนในของหน้าห้าสิบนะคะ
ใช่
อ่ะตอนนี้ทำลงมือทำค่ะใครมีอะไรสงสัยนักเรียนถามครูได้เลยค่ะ อย่าถามคำตอบนะแต่ว่า มีอะไรสงสัยถามได้ค่ะในเรื่องของอ่ากระเช้าสีดานะคะ
หน้าห้าสิบสอง
เราก็จะจบเรื่องของ
ทำไหมครับ
สีดาเพียง แค่ หน้านี้นะคะเพียงแค่หน้านี้เพราะว่า สัปดาห์ถัดไปเราก็จะขึ้นในเรื่องของในเรื่องใหม่นะคะในเรื่องใหม่ มีใครจะถามอะไรไหมคะในเรื่องของ วรรณคดีลำ
ทำในห้าหน้าห้าสิบสามเลยเหรอครับ
อะไรนะคะ
ทำในหน้าห้าสิบสามเลยเหรอครับ
ใช่ครับทำลงไปเลยลูก ส่วนใครจะทำหน้าห้าสิบเอ็ดด้วยที่วาดรูปพรายไม้กับพรายน้ำอะค่ะอันนั้นวาดได้เลย นะคะวาดรูปได้เลย อ่ะมีใครสงสัยอะไรไหม โอเคนะคะ
หน้าห้าสิบเอ็ดวาดรูปได้เลยเหรอ
ครับผม